ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อฉลองต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่2ตุลาคม67ลาวพัฒนาออก590489ครับเลขล่างก็ออก04เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อฉลองงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่ครับงวดวันพุธที่2ตุลาคม2567ลาวพัฒนาพ่อฉลอง บนล่างวิ่งรูด6กับ9เน้นที่6พี่น้อง มาเก้าเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่สิได้พี่น้อง9 6 9 9 4 9 7 99ออก89เนาะพี่น้อง เอามื้อนี้ก็พ่อจะพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ กับลาวพัฒนาพ่อฉลองนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง พอตรงนี้
ขอเปลี่ยนคู่ใหม่ได้เหรอ
ครับลาวพัฒนาพ่อฉลอง บนล่างวิ่งพี่น้อง 5กับ0นะครับ5กับ0เน้นที่5นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ5 6 7 5 6 7 8 4 0พี่น้อง ครับมาเบิ่งพ่อจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อจับคู่ให้มี4 5 6 5 7 5 2 8นะครับ วันนี้มี4 4 0 6 0 7 0 5 9นะครับ8ชุด8หางพี่น้อง ครับวันนี้ส่วนมีตัวเน้นพี่น้อง ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ 45 65 75นะครับ เน้น3หางพี่น้อง ครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมพี่น้อง กลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มใจเบิ่งพี่น้องแต่ว่าก็เป็นมุมมุนบัดนึงดอก นะครับพ่อแต้มเลยมาจัดใหม่เห็นบ่ ครับชุดวินนะพี่น้อง5 6 7 8 4 0บนล่างพี่น้องวิ่ง5กับ0เน้นที่5ครับมี4 5 6 5 7 5 4 0 6 0 7 0 2 8 5 9นี่พี่น้องเน้น4 5 6 5 7 5นะครับ เอาตามที่พ่อแต้ม นั่นไว้นะพี่น้องเนาะ เอาจังไดก็ขอให้ปังๆเด้อพ่อเองงวดนี้ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ขอบคุณพ่อเพชรนำเนาะครับเนาะ ครับมาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม